ในคลิปวิดีโอที่ 4 ทีนี้เรามาขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 แล้วเนาะกับครูนราพรหรือครูโมนั่นเอง หน่วยการเรียนรู้ที่2เนี่ยมีชื่อว่าการดำรงชีวิตของพืช ก็ให้นักเรียนเรียนร่วมกับหนังสือเรียนเนาะ หน้าที่ 47 นะคะ หัวข้อวันนี้จะมาในหัวข้อการลำเลียงในพืช การแพร่และออสโมซิสนะคะการลำเลียงในพืช การแพร่และออสโมซิส ทีนี้เนี่ยเราพูดถึงพืชเราต้องมารู้จักส่วนประกอบของมันก่อน ส่วนประกอบของพืช จะพูดถึงพืชต้องรู้จักส่วนประกอบของมันก่อนนะ ส่วนประกอบแรก นั่นคือรากใช่ไหมรากลำต้นใบดอกผลนั่นแหละ รากลำต้นใบดอก รากก็เอาไว้ทำไมยึดลำต้น ดูดน้ำดูดอาหารขึ้นมาเนาะ แล้วก็ส่งมาทางลำต้น ลำต้นก็มีเนื้อเยื่ออยู่ภายในเนี่ยค่ะ รับอาหารที่รากดูดขึ้นมาเป็นตัวส่งต่อ หน้าที่ของลำต้นก็คือชูกิ่งก้านใบเพื่อให้ทำไมได้รับแสงแดดเพื่อทำการ สร้างอาหารต่อไป เจ้าใบก็มีหน้าที่สร้างอาหารให้แก่พืชนะคะ แล้วดอกก็มีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ แล้วดอกก็จะถูกพัฒนามาเป็นเจ้าผลที่เราเอามารับประทานนั่นเอง ส่วนประกอบมีรากลำต้น <coughs> ใบ ดอก ผล ซึ่งก็มีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เราทบทวนส่วนประกอบเสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาดูว่า มันลำเลียงน้ำยังไงล่ะ มันมีต้นอย่างเงี้ย แล้วมันลำเลียงสารอาหารลำเลียงน้ำยังไง มาดูกัน พูดถึงการลำเลียงในพืชอะค่ะ <coughs> การลำเลียง ในพืช การลำเลียงในพืชเนี่ย จะต้องมีน้ำเลย น้ำนี่เป็นปัจจัยสำคัญเลย น้ำเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเลย พืชก็เลย จำเป็นจะต้องมีการลำเลียงน้ำ แล้วก็ลำเลียง ธาตุอาหาร ธาตุอาหารที่ว่าก็คือ พวกปุ๋ยอะค่ะ พวกธาตุที่พืชได้จากดินอะพวกไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมอะค่ะ นี่เรียกว่าธาตุอาหาร พืชจะลำเลียงน้ำและธาตุอาหารอย่างไร พืชก็จะลำเลียงจากรากนั่นเอง ลำเลียงจากรากค่ะ ลำเลียงจากรากแล้วค่อยส่งไปยังลำต้น แล้วก็ไปยังใบ ใบก็ทำหน้าที่สร้างอาหารสังเคราะห์ด้วยแสง แล้วก็ส่ง สารอาหารหรือ สิ่งที่ได้เนี่ยกลับมายังส่วนต่างๆของลำต้นอีกครั้งหนึ่งเนาะ แล้วก็เขาบอกว่าลำเลียงจากราก ทีนี้เราต้องมารู้จักรากกันก่อน รากคืออะไร รากก็คือส่วนประกอบที่สำคัญของพืชเลยใช่ไหม หน้าที่หลักของรากก็คือยึดลำต้น แล้วก็ดูดน้ำ แล้วก็แร่ธาตุใช่ไหม ซึ่งดูดมาจากดินนั่นแหละ โดยใช้เจ้า ขนรากเนี่ยค่ะ โดยใช้เจ้าขนรากนะคะ เป็นตัวที่ช่วย ดูดน้ำและธาตุอาหารเนาะ ซึ่งขนรากมันก็จะอยู่ปลายของรากแก้ว รากแขนง รากฝอย ทีเนี้ย คำว่าขนรากคืออะไร ขนรากก็คือ ส่วนของเซลล์ผิวรากที่ยื่นออกมา ซึ่งเป็นขนสีขาวๆเล็กๆประมาณ 1 มิลลิเมตรเนี่ยค่ะ มีลักษณะที่อ่อนนุ่มแล้วก็หักง่าย ขนรากสำคัญ เพราะว่าถ้าไม่มีขนรากเนี่ยพืชก็จะมาดูดน้ำเข้าไปไม่ได้ ถ้าพืชดูดน้ำเข้าไปไม่ได้เกิดอะไรอีก โอ้โห หนักเลย สังเคราะห์ด้วยแสงไม่ได้ ไม่มีการคายน้ำอีก ขาดออกซิเจน ขาดความชุ่มชื้น ต้นไม้ตาย สัตว์อื่นตายอีก เพราะว่าไม่ได้รับออกซิเจนจากต้นไม้ โอ้โห ส่งผลกระทบหมดเลย สรุปว่าขนรากเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันช่วยดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินเข้าไปยังลำต้นนั่นเอง ทีนี้ เรามารู้จักประเภทของรากกันบ้าง รากบางอย่างเนี่ยก็เอาไว้สะสมอาหาร รากบางอย่างเอาไว้สะสมอาหาร นั่นก็คือพวกแครอทมันแก้ว อันนี้เรียกรากสะสมอาหาร รากสะสมอาหารเนี่ยมันจะสะสมอาหารอยู่ในรูปของพวก แป้งน้ำตาลไขมันโปรตีน ก็คือก็เป็นอาหารที่สำคัญของมนุษย์และสัตว์เนาะ ก็สะสมพวก แป้งเอาไว้เนี่ยในเนี่ยก็จะเป็นแป้งน้ำตาลไขมันแล้วแต่ชนิดของรากสะสมอาหาร ต่อมารากที่2ก็คือรากที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ รากที่สังเคราะห์แสงได้ก็คือยกตัวอย่างเช่นกล้วยไม้พลูด่างเงี้ยค่ะ รากมันจะมีสีเขียว มันสามารถ สังเคราะห์แสงได้ ต่อมารากหายใจค่ะ รากบางชนิดเนี่ยทำหน้าที่หายใจได้นั่นคือต้นโกงกางเนาะก็อยู่ตามป่าชายเลนนะคะ มันยื่นขึ้นมาเหนือดินเห็นไหม รากมันเนี่ยทำหน้าที่ค้ำจุนลำต้นให้ทนทานต่อกระแสน้ำที่เซาะผ่านมากระแสลมที่รุนแรงบริเวณทะเลอะค่ะ บริเวณป่าชายเลนอะ มันก็มีการปรับตัวให้ตัวของมันเนี่ย สามารถอยู่ในสภาวะ ต่างๆได้ต่อมาพลูด่าง พลูด่างรากบางอย่างก็เป็นรากยึดเกาะ เรียกว่ารากยึดเกาะก็ยึดเกาะกับสิ่งต่างๆได้เนาะ พลูด่างก็คงจะเคยเห็น ตามบ้านของนักเรียนนะ <coughs> ต่อมาค่ะ ยังพูดไม่จบยังพูดไม่จบ รากเนี่ยเวลามันงอกอะค่ะ ส่วนใหญ่แล้วรากเนี่ยจะงอกลงดินนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ารากมันต้องการจะ หนีแสงสว่าง หรือถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งคือ รากเนี่ยมันจะ <coughs> มีความยาวเพื่อ เข้าหาแรงโน้มถ่วงของโลก มันจะยืดตัวมันลงมาที่ดินเพื่อจะหาแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง ที่นี้ การลำเลียงน้ำ ของพืชเนี่ยค่ะ มันจะ ลำเลียงจากบริเวณรากขึ้นไปลำต้นแล้วก็ส่งไปใบ ใช่ไหม แล้วพอส่งไปที่ใบเสร็จ พอมันได้อาหารออกมา มันก็ส่งกลับมาที่ด้านล่างอีกครั้ง ตอนแรกมันส่งขึ้นใช่ไหม พอได้อาหารก็ส่งกลับลงมา ทีนี้เราก็จะรู้จักการแพร่บ้างเป็นหัวข้อถัดไปเนาะ การแพร่ เขาบอกว่าพืชเนี่ยต้องการน้ำและธาตุอาหารไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็การเจริญเติบโต ก็เลยต้องมีการดูดน้ำแล้วก็อาหารจากดินเนี่ย ขึ้นไป แล้วทีนี้ค่ะนักเรียนคิดว่าน้ำและธาตุอาหารเนี่ยมันเคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์พืชได้ยังไง เดี๋ยวจะมาเฉลยตอนท้าย เอาเรามารู้จักการแพร่การออสโมซิสก่อน เขาบอกว่าการแพร่ก็คือ การที่อนุภาคของสารเนี่ยค่ะมันเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความเข้มข้นมากไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นน้อย จนกระทั่งความเข้มข้นทั้งหมดมันเท่ากัน มันเรียกว่าการแพร่ โอ้ยงงจังเลยคุณครู ยกตัวอย่างการทดลองนี้ค่ะ เขามีบิ๊กเกอร์ใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำเอาไว้ แล้วเอาเกล็ดด่างทับทิมซึ่งมีสีม่วงๆชมพูชมพู มาโรยไว้ มาเนี่ยโปรย เขาโปรยผงด่างทับทิมไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วอีกสักแป๊บหนึ่ง มันก็มีการเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ของสีของด่างทับทิม แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งค่ะ น้ำทั้งหมดจะกลายเป็นสีชมพูเลยค่ะ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น นั่นคือมันเกิดการกระจายของอนุภาคของด่างทับทิม หรือพูดง่ายๆก็คือตรงด่างทับทิมตอนแรกอะตรงนี้มันเข้มข้น แล้วมันก็เลยเคลื่อนที่จากตรงที่เข้มข้นเนี่ยไปที่ที่มันน้อยๆ เพราะว่าตรงอื่นในน้ำกันอะมันไม่มีด่างทับทิมใช่ไหม ตรงนี้มันมีด่างทับทิมมันก็ละลายละลายละลายไป ยังบริเวณที่มีความเข้มข้นน้อย ทีนี้จนกระทั่งทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ ความเข้มข้นของสารทั้งสองบริเวณอะมันก็มีการเท่ากันเกิดขึ้น เพราะมันแพร่ไปไหนไม่ได้แล้ว มันกระจายอนุภาคไปไม่ได้แล้ว เนี่ยแหละค่ะ เรียกว่าการแพร่ สรุปการแพร่ก็คือการ เคลื่อนที่ ของ อนุภาค จากความเข้มข้น มาก ไปที่ที่มีความเข้มข้นน้อย จน ความเข้มข้นทั้งสองเท่ากัน เข้มข้นมัน เท่ากัน นั่นเรียกว่าการแพร่ หรือการแพร่ก็เรียกว่ายกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างอันหนึ่งสมมติ คุณครูฉีดน้ำหอมอยู่หน้าห้อง และอีกแป๊บหนึ่งนักเรียนที่นั่งอยู่หลังห้องก็ได้กลิ่นค่ะ นี่แหละเรียกว่าการแพร่ เพราะว่าบริเวณตอนที่คุณครูฉีดฟึดๆอยู่หน้าห้องเนี่ย มันมีความเข้มข้นของน้ำหอมมาเยอะเลยแหละ และอีกแป๊บหนึ่งอนุภาคมันก็กระจายกระจายกระจายไป ในบริเวณที่มันไม่มีน้ำหอม นักเรียนที่อยู่ไกลๆก็เลยได้กลิ่นน้ำหอมนั่นเอง แล้วทีนี้ รู้จักการแพร่ไปแล้วนั่นคือการเคลื่อนที่ของอนุภาคจากความเข้มข้นมากไปน้อย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือการกระจายของอนุภาคเหมือนกัน แต่ทีนี้เราก็จะมาดูการกระจายของน้ำบ้าง เมื่อกี้เราดูการกระจายของอนุภาคสารไปแล้วใช่ไหมเราก็มาดูการกระจายของน้ำบ้าง ออสโมซิสนี่คือการที่ อนุภาคของน้ำเนี่ยค่ะเคลื่อนที่จากความเข้มข้นของสารละลายต่ำไปยังบริเวณที่มีสารละลายสูง โดยที่มันจะเคลื่อนที่ผ่านเยื่อมันต้องมีเยื่อเกิดขึ้นแหละตรงเนี้ย เยื่อที่ว่าก็อย่างเช่นเยื่อหุ้มเซลล์ต่างๆหรือกระดาษเซลโลเฟนเรามาดูตัวอย่างอันนี้เขาบอกว่าเขาเอาน้ำเชื่อมเนี่ย ใส่ลงไปเนาะในกรวยแก้วแล้วก็เอากระดาษเซลโลเฟนเนี่ยค่ะเป็นตัวหุ้ม แล้วก็แช่ลงไปในน้ำในถุงกระดาษเซลโลเฟนเนี่ยมีน้ำเชื่อมอยู่แล้วก็มัดปากให้ดีแล้วก็จุ่มลงไปในน้ำ ทีนี้เราก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะ สรุปว่า ระดับของเหลวในกรวยเนี่ย จะสูงขึ้น ก็คือ ตอนแรก มีน้ำเชื่อมอยู่ในถุงหุ้มอยู่ด้วยกระดาษเซลโลเฟนแล้วก็แช่น้ำไว้อีกแป๊บหนึ่งน้ำเข้าไปในถุงน้ำเชื่อมค่ะ ก็คือสรุปว่าอนุภาคของน้ำเคลื่อนที่เข้าไปใน กรวยผ่านกระดาษเซลโลเฟน น้ำเคลื่อนที่เข้าค่ะ สรุปก็คือน้ำเนี่ยมันจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำเยอะๆไปน้ำน้อยๆเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปน้ำน้อย อันนี้เคลื่อนที่จากสารนะดูถ้าพูดถึงสารมันจะเคลื่อนที่จากสารที่มีความเข้มข้นมากไปน้อยแต่นี้เราพูดถึงน้ำ ก็คือน้ำเคลื่อนที่จากมากไปน้อยเป็นน้ำแทนอันเนี้ย เคลื่อนที่จาก ที่ที่มีน้ำมากไปน้ำน้อยหรือถ้าเราจะมองในมุมของสารละลายแล้วมันก็คือการเคลื่อนที่ของสารที่มีความเข้มข้น น้อยไปมาก ถ้าเรามองกลับกันถ้าเรามองที่ตัวสารมันก็คือบริเวณที่มีสารน้อยไปสารมากมันจะกลับกันกับการแพร่ เนาะ โดยผ่านเยื่อ โดยผ่าน เยื่อ เลือกผ่าน เยื่อเลือกผ่านก็เช่นเยื่อหุ้มเซลล์หรือกระดาษเซลโลเฟนที่คุณครูว่านะคะกระบวนการนี้ก็จะเรียกว่าการออสโมซิสที่เรากลับมาดูที่พืชของเราเขาบอกว่าน้ำและธาตุอาหารเนี่ยเคลื่อนที่เข้าเซลล์ขนรากต่างกัน เขาบอกว่าอนุภาคของน้ำเนี่ยค่ะเคลื่อนที่โดยการออสโมซิส ใช่ไหมเราออสโมซิสเราพูดถึงการเคลื่อนที่ของน้ำนี่ไง อนุภาคน้ำเคลื่อนที่เข้าสู่ขนรากโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยวิธีออสโมซิสเยื่อหุ้มเซลล์ก็เลยทำหน้าที่เป็นเยื่อเลือกผ่านออสโมซิสเข้าไป แล้วทีนี้ ธาตุอาหารจากดินนะคะปุ๋ยต่างๆก็เคลื่อนที่เข้าสู่เซลล์ด้วยการแพร่เพราะว่าเจ้าปุ๋ยที่อยู่ในดินเนี่ยมันเข้มข้นมากมันก็จะเคลื่อนที่เข้าไปในบริเวณที่เข้มข้นน้อยๆใช่ไหม สรุปน้ำเคลื่อนที่เข้าพืชด้วยการออสโมซิส ผ่านทางขนรากแล้วธาตุอาหารเข้าด้วยการแพร่ นะคะธาตุอาหารผ่านเข้าสู่เซลล์ด้วยการแพร่ เข้าที่ขนรากเหมือนกันเกิดขึ้นที่ขนรากหมดเลย แต่ถ้าเป็นน้ำจะใช้ออสโมซิส เพราะว่าบริเวณข้างนอกมันมีน้ำเยอะกว่าข้างในใช่ไหมน้ำจากข้างนอกที่มีเยอะๆก็เข้าไปข้างในส่วนอาหารหรือธาตุอาหารหรือปุ๋ยข้างนอกมันเข้มข้น ปุ๋ยเข้มข้นก็เคลื่อนที่เข้าข้างในเซลล์ด้วยการแพร่นั่นเอง สรุปว่า วันนี้เรารู้จัก การลำเลียงในพืชและการลำเลียงก็ลำเลียงผ่านรากโดยใช้ขนรากใช่ไหมคะขนรากเป็นตัวช่วยแล้วอะไรอีกแล้วก็ รู้จักการแพร่ การแพร่ก็คือการเคลื่อนที่ของสารที่มีความเข้มข้นมากๆ ไปน้อยๆ นั่นก็คือการเคลื่อนที่ของปุ๋ยหรือธาตุอาหารต่างๆที่เข้าไปในราก แล้วก็เจ้าน้ำที่เข้าไปในรากได้ ผ่านทางเซลล์ขนรากเนี่ยก็ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ด้วยวิธีการออสโมซิส เพราะด้านนอกเซลล์มีน้ำเยอะ น้ำเยอะๆก็เคลื่อนที่เข้าไปในรากที่มีน้ำน้อยๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ฝากนักเรียน ไปทำ แบบฝึกหัด นะคะ ให้เรียบร้อย แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยว่ามาดู คลิปของคุณครูแล้วนะคะ มีอะไรสงสัยพิมพ์คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ